5 อันดับเรือเดินสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cat Gururr ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป อันดับที่ 5 Royal Princess เป็นเรือสำราญที่ได้รับความนิยมอย่างมาก มีความยาว 330 เมตร กว้าง 38 เมตร และสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 3,500 คน เรือสำราญลำนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น ห้องอาหาร 10 แห่ง บาร์ 16 แห่ง สระว่ายน้ำ 4 สระ โรงละคร 1 แห่ง และคาสิโนอีก 1 แห่ง อันดับที่ 4 MSC Meraviglia เป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป สร้างขึ้นโดยประเทศฝรั่งเศส เปิดตัวในปี 2559 เรือมีความยาว 315 เมตร กว้าง 43 เมตร และสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 4,500 คน มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น ห้องอาหาร 19 แห่ง บาร์ 18 แห่ง สระว่ายน้ำ 11 สระ โรงละคร 2 แห่ง และสวนสนุกกลางแจ้ง เรือสำราญลำนี้ยังนำเสนอกิจกรรมและบริการมากมาย เช่น ทัวร์ การแสดง และกิจกรรมเพื่อความบันเทิง อันดับที่ 3 Allure of the Sea ของ Royal Caribbean International เป็นเรือสำราญที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก มีความยาว 362 เมตร กว้าง 66 เมตร และสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 5,400 คน เรือสำราญลำนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น ห้องอาหาร 20 แห่ง บาร์ 20 แห่ง สระว่ายน้ำ 24 สระ โรงละครน้ำแข็ง สวนสนุกกลางแจ้ง อันดับที่ 2 Harmony of the Sea ของ Royal Caribbean International เป็นเรือสำราญใหญ่อันดับที่ 2 ของโลก มีความยาว 362 เมตร กว้าง 66 เมตร และสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 5,400 คน เรือสำราญลำนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น ห้องอาหาร 20 แห่ง บาร์ 20 แห่ง สระว่ายน้ำ 24 สระ โรงละครน้ำแข็ง สวนสนุกกลางแจ้ง และหุ่นยนต์นักชงกาแฟ อันดับที่ 1 Icon of the Sea สร้างสถิติใหม่เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเรือสำราญ Icon of the Sea ที่ครองสถิติเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับความจุของเรือสามารถบรรทุกได้นับหมื่นคน เป็นลูกค้า 7,600 คน พร้อมด้วยลูกเรืออีก 2,350 คน โดยบนเรือจะมีสวนน้ำขนาด 17,000 ตารางฟุตอยู่ด้านบน ซึ่งเป็นสถิติสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนเรืออีกด้วย มีสระว่ายน้ำแบบ infinity และยังมีลานน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในทะเล ซึ่งแขกสามารถเล่นสเก็ตหรือชมการแสดงได้ ด้วยความยาวเกือบ 1,200 ฟุต น้ำหนักรวม 250,800 ตัน สูงราวตึก 20 ชั้นของบริษัท Royal Caribbean International